คุณผู้ชมทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ Thai PBS News ค่ะ Thai PBS News ตอนนี้นะคะเรามาปักหลักกันอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยนะคะสถานการณ์สำคัญหลังจากที่รัฐสภาโหวตได้นายกคนที่ 32 ของประเทศไทยนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะตอนนี้รับแจ้งจากทางทีมงานว่า จะเดินทางเข้าสู่พรรคภูมิใจไทยนะคะในช่วงไม่เกิน 10 นาทีจากนี้ค่ะตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันค่ะภัทราพรตันงามนะคะทีมข่าวภาคสนามตอนนี้เรายังคงปักหลักเกาะติดกันอยู่ที่นี่คุณผู้ชมดูนะคะว่าตอนนี้ที่ทำการพรรคภูมิใจไทยบนถนนพหลโยธินตรงจุดนี้ค่ะถือว่าเป็นสำนักงานใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยนะคะตอนนี้ด้านหน้าของพรรคนะคะจะมีทางแกนนำพรรคนะคะเดินทางมาถึงแล้วด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวไปดูภาพพร้อมกันนะคะอย่างกลุ่มผู้ชายค่ะที่ใส่เสื้อสีเขียวขี้ม้านะคะแล้วก็โทนสีม่วงอ่อนเนี่ยค่ะก็จะเป็น2แกนนำพรรคนะคะ วันนี้มีความเคลื่อนไหวใหญ่ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะตอนนี้ที่เดินทางมาถึงแล้วก็จะมีเสี่ยโต้งค่ะสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะคะเป็นแกนนำพรรคภูมิใจไทยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านที่ยืนหันหลังให้กับกล้องนะคะเป็นชุดสีม่วงอ่อนเนี่ยค่ะก็คือทางคุณภราดรปริศนานันทกุลนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่ตอนนี้มายืนเตรียมรอรับกับทางหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่คนที่32นะคะคุณผู้ชมขณะเดียวกันค่ะตรงจุดใกล้ๆช่างภาพนะคะก็จะมีช่างภาพเนี่ยค่ะมาปักหลักรอกันเป็นแถวเลยนะคะคุณผู้ชมณตอนนี้ค่ะบรรยากาศที่เห็นอยู่นะคะเรายังคงเกาะติดสถานการณ์ตรงนี้ไปด้วยกันค่ะ ขณะเดียวกันนะคะจะยังเห็นได้นะว่า เช้าวันนี้ค่ะมี บุคคลต่างๆนะคะทยอยนำดอกไม้นะคะเข้ามาเตรียมแสดงความยินดีกับทางนายอนุทินชาญวีรกูลด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีบางส่วนนะคะแต่ว่ายังไม่เห็นดอกไม้จากทางพรรคการเมืองหรือว่าบุคคลสำคัญนะคะก็เดี๋ยวต้องจับตาดูกันด้วยนะคะว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรค่ะขณะที่ ที่ทำการพรรคเองนะคะก็เคลียร์พื้นที่บริเวณถนนด้านหน้านะคะของตึกเนี่ยค่ะตรงลานจอดรถไว้สำหรับสสของพรรคนะคะแล้วก็บุคคลที่คาดว่าจะทยอยเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีที่เกิดขึ้นค่ะ เมื่อช่วงเช้ามีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าได้พูดคุยนะคะกับทางเสี่ยโต้งค่ะ คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะคะซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในแกนนำของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วยถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้นะคะประเด็นเรื่อง คนละครึ่งนะคะจะเดินหน้าต่ออย่างไรหรือไม่ค่ะได้รับคำตอบแน่ชัดแล้วนะคะว่าโครงการคนละครึ่งนั้นจะเดินหน้าต่อแน่นอนค่ะและจะทำได้ภายใน1เดือนนะคะหลังจากที่จบการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะคะ ซึ่งทางคุณสิริพงษ์ได้มีการอธิบายไว้นะคะว่าในประเด็นนี้ค่ะก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาเร่งด่วนนะคะในการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นค่ะหลังจากที่นายอนุทินนั้นขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32นะคะส่วนรูปแบบนั้นอยู่ระหว่างการดำเนินการค่ะแล้วก็คาดว่าจะมีการใช้แอปพลิเคชันที่ประชาชนเนี่ยอาจจะเคยใช้อยู่เดิมที่มีความคุ้นเคยกันแล้วที่เป็นแอปพลิเคชันของรัฐนะคะจะได้ไม่เกิดความซ้ำซ้อนค่ะ รูปแบบของการดำเนินการนะคะโครงการคนละครึ่งรูปแบบใหม่นะคะก็จะเริ่มต้นได้ภายใน1เดือนนะคะหลังจากที่มีการจบการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาไปแล้วนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นคำยืนยันที่เกิดขึ้นค่ะส่วนมูลค่าหรือว่าเม็ดเงินเนี่ยจะใช้กับโครงการนี้จำนวนเท่าไหร่อย่างไรบ้างตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะอยู่ระหว่างของการทำนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ 12:02 น.ค่ะรถยนต์นะคะตอนนี้ ถือว่าเหมือนขับเข้ามาในรั้วแล้วนะคะเท่าที่สังเกตเห็นนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวดูภาพไปพร้อมๆกันนะคะตอนนี้คุณอนุทินค่ะลงมาแล้วนะคะกำลังผ่านเข้าสู่ประตูนะคะของทาง มากันในชุดสบายๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ถือว่าค่ะประชุมก่อนนะคะค่ะ ขอสัมภาษณ์ตรงนี้นิดนึงก่อนได้ไหมคะนิดนึงค่ะท่าน หรอ
เดี๋ยวลงมาจ้า
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศค่ะที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นชุดแบบว่า ชุดสบายๆนะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่สั้นๆนะคะที่คุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยวขอ ขึ้นไปประชุมก่อนนะคะสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างที่บอกไปนะคะว่าทิศทางตอนนี้นะคะ ก็จะยังเห็นได้นะว่าสถานการณ์เนี่ยค่ะตอนนี้จะเห็นนะว่าภาพเนี่ยค่ะที่พรรคภูมิใจไทยณขณะนี้นะคะมีบรรดาสื่อมวลชนนะคะจำนวนมากค่ะที่เดินทางมารอคอยกันอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าแน่นอนนะคะคุณผู้ชมเรื่องของพรรคภูมิใจไทยกับการเดินหน้าสถานการณ์การเมืองไทยของประเทศในภารกิจของนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 นะคะเรียกว่ายังคงต้องเดินหน้ากันอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ที่ทางคุณอนุทินเดินทางมานะคะก็ยืนยันค่ะว่าจะขอประชุมก่อนนะคะสำหรับทิศทางที่เกิดขึ้นค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูนะคะว่าหลังจากนี้จะเป็นไปในแนวทางอย่างไรบ้างนะคะ เรียกว่ายังคงมีอีกหลายโครงการหลายนโยบายนะที่ต้องเดินหน้ากันต่อนะคะสำหรับทิศทางที่เกิดขึ้นนี้แหละค่ะ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปแล้วนะสำหรับบรรยากาศล่าสุดนะที่เราพามาเกาะติดกันอยู่นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะหลังจากที่มีการประชุมแล้วเสร็จนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรกันต่อนะคะตอนนี้ดิฉันภัทราพรตั้งงามค่ะพร้อมทีมข่าวภาคสนามขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเกาะติดกันเป็นพิเศษใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะในช่วงเวลาที่ทางคุณอนุทินชาญวีรกูลนั้นประชุมเสร็จสิ้นนะคะแล้วก็จะได้เห็นความชัดเจนเห็นทิศทางซึ่งทางคุณอนุทินก็บอกแล้วนะคะว่าจะลงมาให้สัมภาษณ์กันภายหลังค่ะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพร้อมกับภาพของทีมข่าวภาคสนามในขณะนี้ค่ะ